สวัสดีครับ
สวัสดีครับโจ้
ครับผม
โอ้เปลี่ยนตำแหน่งแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
ขับรุ่นใหม่เลย ฝากทีมงานหน่อย
ฝากช.ช้างก่อสร้างครับผม
ช.ช้างก่อสร้างนะครับของเจ๊เดือนเนาะ
ครับ
มาหนุ่มโจ้ของเราครับเมื่อก่อนขับ6ล้อ10ล้อฮะตอนนี้ เราก็เปลี่ยนมือแล้วครับ แหมเก่งฮะ เป็นหมดทุกอย่างเลย เปิดบ่อใหม่ผู้ชม ดินต้องบอกว่า เทง่ายฮะแต่ว่าจะตักง่ายไหมต้องลองดู โกเบ Mark 10ครับรุ่น10ตัวนี้คือตัวท็อปฮะ มีไฟท้ายอ่ะ10ล้อเรา ซุปเปอร์ร็อก สังเกตที่กระบะครับ แห้งดีอยู่ไม่มีดินเกาะมาก็แสดงว่าเทง่าย เด็กหนุ่มจากตาพระยา เมืองสระแก้ว แม่ยังมีอารมณ์มาทักทายกันอีก <laughs> สองตักผ่านไปผู้ชม ก็บอกว่าแบกได้สบายฮะเวทีนี้ ก็หลายทีมนะแข่งกันแบก จริงๆก็ไม่ใช่ว่าแข่งกันนะ คือทุกคนฮะต้องการในงานที่รวดเร็ว ให้งานมันออกมาเยอะที่สุดครับ สงกรานต์แล้วครับ นี่คือเทศกาลเขา โอ้ยังคุณผู้ชม ต้องการหลายตักเยอะ12ตักเป็นอย่างน้อย แหมตักให้แต่ละดอกครับอุ้มๆกันทั้งนั้น นี่ฮะสังเกตการตักวางผู้ชม จะวางบนน้ำหนัก ช่วงคานหามนะฮะ วางใส่หน้านั้นอันตรายครับ เวลายกดำนี่ ถ้าฐานไม่แน่นนี่มีโอกาสล้ม แล้วก็ดินไม่ค่อยไหล เขาก็จะวางกันตรงกลางแบบนี้ครับ ถ้าเป็น10 ล้อนะงานบ่อดิน แบกได้ครับไม่ต้องคุมผ้าใบ ไม่ขึ้นลาดยางครับ นี่คือโปรเจกต์โรงงานน้ำตาลเดอะซีรี่ย์ ที่เราถ่ายทอดมาแล้วหลายตอนฮะโอ้14 15ตักอ่ะ ส่งสัญญาณแล้วครับ ดันช่วยเลยถ้างั้นนะไม่ออกแน่นอน ไป ฮึบ ฮึบโอ้ย ยังไหวอยู่ครับยังไหวอยู่ ไรปัญหา อ่ะ เรียบร้อยครับในคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับลาแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย โจ้ เมื่อกี้ แกล้ง10 ล้อเปล่าเนี่ย แกล้ง10 ล้อไหมเมื่อกี้เนี่ย15ตักเลยนะ
โอ้ยไม่เอาผมใส่หัวจะตาย
นี่14 15นี่คือมาตรฐานเลย
ใช่ครับตัว14
โอ้ยสเต็ปเขา 14 ครับ
นี่ใส่โชว์กล้องเฉยๆไง ไม่ร้อนเหรอ
เรียบร้อยครับในคลิปนี้ ลาแล้วครับไปโจ้ลาครับผู้ชม สวัสดีครับ
ครับ
เอาน้ำมาสาดในร้อนสงกรานต์
จะหยุดแล้วเนี่ยผมจะหยุดแล้วเนี่ย